ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
จิ๊ดริ๊ด จิ๊ดริ๊ด จิ๊ดริ๊ด
อืม
จิ๊ดริ๊ด
อะไร
ตื่นได้แล้ว มีอะไรจะให้เล่น
ไม่จะไปทำไมยังง่วงนอน
มาแล้วอุ้มมาแล้ว ไม่รู้แหละ
ง่วง
ไม่ต้องมาง่วงเงื่องเลย ไปไปหมดเวลานอน ง่วงนอนเหรอ
ง่วง
นี่จิ๊ดริ๊ด
ฮะ
พี่เฟิร์นมีอะไรจะให้เล่นนั่นแหละ
ยังไม่อยากเล่นเลยง่วงนอน
ไม่เอาหมดเวลานอนแล้ว เรามันเล่นมีอะไรสนุกสนุกจะให้เล่นนะ จิ๊ดริ๊ด อายพอแล้ว ขี้เกียจจริงๆเลยจิ๊ดริ๊ดนี่ อ่ะ ยกแขน กายบริหารก่อน
อืม
อ่ะ ยกขา
แล้วกูจะนั่งยังไง
อ้า <laughs> หายหรือยัง จิ๊ดริ๊ด
ดีขึ้นเยอะแล้วตอนแรกอะปกติเวลาออกกำลังกายอะคุณครูที่โรงเรียนเขาให้ร้องเพลงนี้
โอเค ร้องเพลงอะไร
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วไปมากางขาขึ้นแล้วลงงงแล้วนั่งยังไง
มันไม่ใช่แล้วมั้ง แปลว่าฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วแน่นอน จิ๊ดริ๊ด
ฮะ
วันจิ๊ดริ๊ดรู้จักสไลม์หรือเปล่า
อืมเคยเห็นพี่ๆแถวบ้านเล่นกันครับ
เออ แล้วจิ๊ดริ๊ดเคยเล่นบ้างหรือเปล่าสไลม์เนี่ย
ไม่เคยแม่ไม่ให้เล่น
อ้าว ทำไมไม่ให้เล่นล่ะ
แม่บอกว่าแม่อยากเล่นแม่เล่นก่อน
เอาล่ะเอาล่ะ
แม่เล่นจิ๊ดริ๊ดเล่นล่ะ
เอาล่ะ งั้นวันนี้พี่เฟิร์นมีสไลม์ก้อนใหญ่บึ้มเลยมาให้เล่นดีไหม
ก็ได้
อะไรนะ
ก็ได้
โอเค งั้นเรามาเริ่มเล่นสไลม์กันเลยดีกว่า นี่ มาเลย สไลม์
อะไรเนี่ย
ก้อนใหญ่ กว่าตัวจิ๊ดริ๊ดอีก
เดี๋ยวนะ
ทำไม
จะทำอะไรเนี่ย
จะให้จิ๊ดริ๊ดเล่นสไลม์ไง
แล้วทำไมมันต้องลงไปในอ่างนี้ด้วย
มันยังไม่ได้บอกเลย มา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 เล่นสไลม์กันก่อนเลยแล้วกันเนาะ
อ๋อ แล้วอย่างมันยังไงอ่ะนี่เพิ่งตื่นนอนเองนะ
อันนั้นแหละนะ เล่นสไลม์จะได้สดชื่น มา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 อ่ะยืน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 
อืม เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ทำอะไร
ถอดหมวกก่อนไง ทำไมจะต้องเย็บหมวกติดกับหัวเลยเนี่ย สมองหลุดแล้วเนี่ย อ่ะแกพาแกพา
อ้าวเดี๋ยว
ทำไม อ้าวก็เขาต้องเล่นสลามกันแบบนี้นั่นแหละ ไม่นี่มามา
เฮ้ยโอ้
หนึ่งสอง จิ๊ดริ๊ด ทำไม
พูดจริงๆนะยังไม่อยากอาบน้ำเลย
อันนี้นี่อาบน้ำสลาม เย็นไหม
ก็เย็นๆแปลก
แปลกยังไงอะในความรู้สึกที่อาบสลามมันเป็นยังไงจิ๊ดริ๊ด
มันรู้สึกซาบซ่านทั่วร่าง
ซาบซ่านทั่วร่าง จิ๊ดริ๊ดอ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย จิ๊ดริ๊ดน่ารักกระต่ายเห็นไหมเนี่ย
สนุกแล้ว
เย้ เอาแปะหัวหน่อยไหม
เดี๋ยว
ทำไม
คือจะเล่นอะไรไม่เคยจะปรึกษา
แปะหัวแปะหัวมันจะเย็นๆไง
เออดี ใช่หมดแล้วมั้งเนี่ย
ดูดิ ย้อย
ไม่เอาเนยกับแยมมาลงด้วยล่ะ
หนักหัวไหมจิ๊ดริ๊ด
ถามจริงๆเหอะเห็นเป็นของเล่นเลย
ไม่ได้เห็นของเล่นรักนี่ไงเลยให้เนี่ยปกติคนอื่นนะเขาได้แค่จิ้ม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 นี่จิ๊ดริ๊ดเลยลงกะละมัง
เอาเลยเอาให้สบายใจเลย
เลย นี่เลยเห็นไหมเนี่ยมันไหมจิ๊ดริ๊ดอะเดิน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 
มันกันแน่วันนี้
มันมันมัน เห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยจิ๊ดริ๊ด เอาออกจิ๊ดริ๊ดมันล้างขี้ไคลได้เนี่ยเอาแปะให้หมดเลยเนี่ย
ต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดมาแทบจะไม่ได้ออกจากบ้านเลย
อันนะบางทีอ่ะมันก็มีกันบ้าง
นี่นี่นี่
หืม
ออกไปนอกบ้านวันนี้ ตลาดเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หัวใส
นี่นี่นี่จิ๊ดริ๊ดพันคอมาหน่อยพันคอแช่แข็งแช่แข็งนี่อ่ะนอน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  ไม่ไม่หนาวหรอกสบายนี่เห็นไหมเคิมเคิมเคิม เคิมเลยเห็นไหมเนี่ย
แล้วเนี่ยผู้ชมทางบ้านเขาก็หาว่าพี่เป็นคนทะลึ่งปะเนี่ย
ทำไมถึงทะลึ่งล่ะ
โอ้โหถ้าใส่เสื้อปกติก็จะไม่ว่าเลยครับคุณผู้ชม มันตึงหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยจิ๊ดริ๊ดจะได้ผิวใสเด้งเลยเห็นไหมเนี่ย
โตขึ้นจะมีขนไหมเนี่ย
ทำไม
โดนมือหน่อยตั้งแต่เด็กเลย
นี่ อ่ะเอาเอาหัวใส่อีกรอบ
เออพี่เฟิร์น
อะไร
เหลือรูจมูกไว้ให้หายใจด้วย
เฮ้ยจิ๊ดริ๊ดใส่วิกก็ดูดิ จะอี อ่ะอ่ะพอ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 จิ๊ดริ๊ดสไลม์เนี่ยมันไม่ติดตัวเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ รูกระหม่อมยุบหมดเลย โอ้ยคอไปหมดแล้ว หาความนุ่มนวลไม่มีหรอกท่านผู้ชม
นี่นี่เอาแคะตรงพุงออก เอาตรงตูดออกเลย นี่ บ้าสิ
อ่านในพันทิป ดอทคอม เหรอ
อ่านว่า
สิบสี่จุดจักรจี้
มีตรงไหนบ้าง
หนึ่งเลยนะ
อืม
ที่จับทั้งหมดเนี่ยแหละ
ทำไมล่ะนี่ไงกำลังจะขัดหลังให้นี่ไง
พอพูดถึงเรื่องจักรจี้แล้วมันก็แบบ โอ๊ยเจ็บ
เจ็บเจ็บอะไรเหรอนี่กำลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวขาวจั๊วเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ทำอย่างกับเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่
อ้าวทำไมปกติกินน้ำแดงอยู่ปะ
ไม่กิน
ทำไมล่ะ
ช่วงหลังกินแต่มินิเมดคาเฟ่
ทำไมจีดีชอบกินเหรอ
ใช่
นี่ไงตายน่ารัก
มันมีเนื้อส้มไง
อ๋อ นี่เลยนี่เลย
เออถามจริงๆเถอะ
หืม
ที่บอกไม่ติดตัวนี่ล้อเล่นปะ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยมันไม่ติดเนี่ย
ยังมาเป็นกระโตก
เป็นตรงไหนดูดิ ยิ้มเอาแค่อย่างเนี้ยดูดิอ่ะอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
ทำไม
หันคอเลยดูละ ดูกระโดดไปหมดแล้วเนี่ยดูเลย
จิ๊ดริ๊ดเป็นคนพิเศษไง
ที่ยิ้มเนี่ย มันเป็นภายนอก
แล้วข้างในล่ะ
เจ็บที่เป้งเลย
เอาละแค่นี้แล้วกันเนาะอ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้วงั้นให้นั่งกะละมังก่อนละกันเนาะ งั้นวันนี้พี่เฟิร์นกับจิ๊ดริ๊ดไปก่อนไหม
ไปก่อนจ้ะ
bye bye วันนี้จิ๊ดริ๊ดฝากช่องให้หน่อยสิ
อย่างแรกเลยนะจ๊ะกดติดตามเป็นกันหรือยังถ้ากดยังไม่เป็นก็กดให้เป็นนะจ๊ะ ไม่ยากอะไรเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะจิ๊ดริ๊ด รออยู่ ที่สำคัญเลย เฟซบุ๊กมาเล่นกันบ้างนะเปล่า เฟซบุ๊กแฟนเพจพี่เฟิร์นนะมีอะไรสนุกสนุกเยอะมากเลย
เย้
ระหว่างนี้ ก็ขอที่ไปเล่นสไลม์ต่อก่อนนะครับ
บ๊ายบายจิ๊ดริ๊ดบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ